สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวง มาในหัวข้อสัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปเครียด ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศ King of Cups 4ไม้เท้านะคะ Page of Pentacles Judgment พลังงานค่อนข้างดีมากๆ 7ถ้วยนะคะ1ถ้วย อัศวินเหรียญ 9เหรียญนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ฟู เป็นราศีที่เหมือนจะได้รับการปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกจากความทุกข์ ปลดล็อกจากความอึดอัดใจนะ แปลเปลี่ยนเป็นความสบายอกสบายใจ หรือคุณรู้สึกโล่งใจก็ได้นะคะเหมือนเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง และปัญหานั้นมันคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นเราก็เหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกนะ มีความสุข มีความสบายใจมากขึ้นนะคะ หรือคุณสามารถออกจากขีดจำกัดอะไรบางอย่างก็ได้ ขีดจำกัดจากความกลัว อะไรที่คุณเคยกลัวเคยไม่แน่ใจ มันแปลเปลี่ยนเป็นความมั่นใจมากขึ้นก็ได้นะคะ กล้าทำในสิ่งที่มันท้าทาย กล้าทำในสิ่งใหม่ๆนะ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณข่าวดีที่ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้น กำลังจะมีความสำเร็จแล้วก็ได้นะคะ เหมือนคุณจะมีวุฒิภาวะของการตัดสินใจ วุฒิภาวะของการทำงานเนี่ยที่ดีมากขึ้น เหมาะมากๆสำหรับใครที่ทำงานแบบเป็นฟรีแลนซ์นะคะ งานอิสระหรือคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะเป็นนายตัวเองทำในสิ่งที่มันเป็นตัวคุณมากขึ้นนะคะ มีอิสระในการคิดในการทำสิ่งต่างๆที่ดีมากๆ ก็เป็นไพ่นะที่บ่งบอกถึงการมีความสุขในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางคนอาจจะทำงานที่ตัวเองรักที่ คุณชอบก็ได้ เหมือนถ้าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบเนี่ย มันจะทำให้เราทำผลงานออกมาได้ดี แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดิบได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนี่ยแล้วก็มีไพ่เงินนะอยู่ใกล้ๆด้วย อาจจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้มีเงินมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะคะ คุณอาจจะกำลัง วางแผน หรือกำลังบุกเบิกทำอะไรบางอย่าง ที่มันจะส่งผลดีทั้งในปัจจุบันแล้วก็อนาคตก็ได้นะคะ เหมาะมากๆนะหากคุณมีไอเดียอะไรที่ดีหรือคิดอยากจะทำสิ่งใด ถ้าเราคิดมาดีแล้ว วางแผนมาดีแล้ว ลงมือทำเลยนะคะลุยเลยนะก็มีเกณฑ์นะที่จะเป็นเศรษฐีร่ำรวยนะมีชีวิตที่สุขสบายแล้วก็มีความอู้ฟู่นะอยู่โดดเด่นมากๆนะคะ มีดวงของการเงินนะที่ดีช่วงนี้นะคะ หยิบจับอะไรทำอะไรดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะมีเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินเก่งนะคะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นนะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ประตูแห่งโชคลาภได้เปิดรับคุณแล้วก็ได้นะคะ แถมยังได้เงินนะจากการเดินทาง จากการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างบางทีเหมือนเราปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตเนี่ยชีวิตนี่มันดีขึ้นนะคะนะดีขึ้นเราเกิดปาฏิหาริย์กันเลยหรือบางท่านถ้าเป็น ทำธุรกิจค้าขายนะคะ อาจจะ ออกสินค้าตัวใหม่นะคะ เปลี่ยนไปขายสินค้าใหม่ๆ มันก็เหมือนทำให้เราได้เจอสินค้าที่มันจะขายดิบขายดีทำให้คุณมีเงินมีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนคุณได้เจอสิ่งที่ใช่ เจอสิ่งที่จะทำให้คุณร่ำรวยขึ้น หรือมีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นก็ได้นะคะมีไพ่หนึ่งถ้วยจะได้รับความสัมพันธ์ดีๆนะหรือมีคนมารู้สึกดีกับเราก็ได้นะคะ มีคนใจดีกับเราคอยช่วยเหลือคอย support ซึ่งกันและกันอาจจะเป็นคนในครอบครัว เป็นคนรัก หรือเป็นเพื่อนๆนะคะ เป็นมิตรสหายกันนี่แหละนะที่คอยช่วยเหลือ สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้นะก็มีความสุขกับคนที่คุณรัก มีความสุขกับคนที่อยู่รอบตัวคุณ เหมือนคุณอยู่ในที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจก็ได้นะคะไพ่กำลังสื่อว่าถ้าตรงไหนที่เราอยู่แล้วมันมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความอึดอัดใจ ขอให้มีความกล้าหาญมากพอที่จะเอาตัวเองออกมา มาอยู่ในที่ที่คุณมีความสบายใจมีความสุขมากขึ้นนะคะ เราก็ต้อง อยู่ด้วยความสุขนะไม่ใช่อยู่ด้วยความทุกข์นะคะมิฉะนั้นนะมันก็อาจจะส่งผลเสียกับชีวิตของคุณได้ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกป้องดูแลดีมากๆนะคะนะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะไปไหนมาไหนก็ ราบรื่นนะราบเรียบมากขึ้นถ้าใครที่กระทำความดีมาโดยตลอดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่เคียงข้างเสมอ คอยอวยพรอวยชัยให้คุณทำสิ่งต่างๆ ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะก็ขอให้คุณกระทำแต่ความดีไว้นะคะ คิดดีทำดีนะชีวิตมันก็มีแต่สิ่งดีๆรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดลจิตดลใจให้คุณทำสิ่งต่างๆสำเร็จได้อย่างง่ายดายมากขึ้น อาจจะหาเวลาไป ทำบุญนะคะ ไปไหว้พระนะสวดมนต์นั่งสมาธิ การที่เราได้สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรา มันจะยิ่งส่งเสริมนะคะ ดวงชะตานะทำให้พุ่งแรงนะมีความโดดเด่นแล้วก็ชีวิตดีขึ้นนะเราเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะเนี่ยทำให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูดีมากๆ มีดวงที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะ ให้โอกาสที่ดีกับเรา เมื่อมีโอกาสที่ดีถูกหยิบยื่นเข้ามานะเราก็ต้องน้อมรับด้วยความยินดีทำให้เต็มที่สุดความสามารถ และใครก็ตามที่ดีกับเราคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมเรา เราจงทำความดีตอบแทนกลับไป บุญกตัญญูนะคะ ความกตัญญูนั้นมันจะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตยิ่งเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น มีดวงที่จะได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวคุณเอง อาจจะหมายถึงที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ ใครที่กำลังทำธุรกรรมซื้อบ้านหรือขายบ้านนะคะนะก็มีเกณฑ์นะที่จะขายได้ถ้าซื้อบ้านก็จะ ได้เป็นเจ้าของบางคนอาจจะยื่นกู้กับสถาบันการเงินก็ได้ ก็จะได้รับการอนุมัตินะคะหรือบางท่านกำลังเปิดกิจการร้านค้าใหม่นะมีเรื่องของการเฉลิมฉลองนะคะ เปิดกิจการเปิดสาขาหรืออาจจะเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จจากการเดินทางจากการ ทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี คือมันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะทำให้คุณใจฟู มีกำลังใจนะคะ มีแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น ดวงชะตานะที่กำลังจะมีความมั่นคงมากขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ มีลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆนะมีโอกาสทำเงินมากมายที่ถูกหยิบยื่นเข้ามา คุณอาจจะได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องของการหาเงินก็ได้นะคะ รวมถึงบุตรบริวารจะให้โชคให้ลาภ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะเป็นเจ้าคนนายคนก็จะมีลูกน้องที่ดีนะที่คอยเชื่อฟังทำงานให้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีเรื่องของ เงินพิเศษ เงินโบนัสนะเงินที่เราคาดหวังไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยนะคะแล้วก็จะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณรอคอยอยู่ มันกำลังจะเป็นจริง มันกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎแล้วนะคะ แต่มันก็เป็นผลมาจากการกระทำของเราด้วยนะถ้าก่อนหน้านี้คุณกระทำแต่ความดีมาโดยตลอดนะคะ คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆ ได้รับข่าวดีอย่างที่คุณปรารถนาหรือใครที่กำลังรอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะรอคอยความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะโดยเฉพาะคนโสดนะคะกำลังคุยอยู่กับใครนะเหมือนจะมีความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ แต่อยู่ๆมันก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้นะว่าสามารถที่จะไปต่อไหมหรือว่าจบกันแค่นี้นะคะ มันจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้นะได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะคะหรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะก็มีความชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เหมือนต่างคนต่างที่จะชัดเจนต่อกันมากขึ้นก็ได้นะคะนะใครที่กำลังรอคอยคำตอบเรื่องของการบอกรักการขอแต่งงานเนี่ยก็มีเกณฑ์นะที่จะสมหวังนะคะคู่ไหนที่คบหากันมานาน อาจจะเป็นข่าวดีของการได้สร้างครอบครัว ข่าวดีในการแต่งงานนะได้สร้างอนาคตที่ดีร่วมกันก็ได้นะคะ อะไรที่มันดูคลุมเครือไม่ชัดเจนต่างๆ มันก็จะชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะเป็นดวงชะตาที่จะมีข่าวดีนะเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะ ข่าวดีที่ทำให้คุณมีกำลังใจ มีพลังใจมากขึ้น หรือคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจที่ดีในการอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะนะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่มีเสน่ห์มากๆ ในเรื่องของการทำงานเก่งนะหาเงินเก่งจนได้รับคำชมนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่อาจจะมีเรื่องของการทำสวยทำหล่อในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้ ใครที่เป็นดารานักแสดงที่ทำงานแบบว่าต้องพบปะผู้คนมากมายนะคะ อาจจะไป เสริมสวยเสริมหล่อเพื่อ ทำให้ สร้างความมั่นใจ แล้วก็เป็นที่ถูกใจนะต่อผู้พบเห็นก็ได้นะคะ แต่ว่าจะไปทำศัลยกรรมสวยหล่อที่ไหนเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลให้ดีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปทำที่แบบราคาถูกนะถูกกฎหมายหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำออกมาแล้วมันจะดีหรือเปล่านะคะนะต้องระวังด้วย เพราะถ้าทำออกมาไม่ดี นอกจากเสียเวลาต้องไปแก้ไขนะเสียเงินเพิ่มอีก อาจจะเสียความรู้สึกไปเลยก็ได้นะคะนะก็ขอให้ลองหาข้อมูลให้ดีนะเพื่อที่จะได้ ทำออกมาแล้วดูสวยดูหล่อมากขึ้น ก็บางท่านก็ทำเพื่อต่อยอดในเรื่องของการทำงานให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไป เรียนเสริมในทักษะ skill ใหม่ๆ เพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงานก็ได้ เป็นช่วงที่คุณคิดอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากหาอะไรใหม่ๆทำเพื่อเติมเต็มความรู้ก็ได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันทำเพื่อความก้าวหน้า เพื่อสิ่งดีๆให้กับคุณเนี่ยล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะคะ เหมือนคุณกำลังแสวงหาสิ่งที่ดี สิ่งที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น คุณสามารถที่จะตัดสิ่งที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิต สิ่งที่มันอาจจะ เหนี่ยวรั้งความก้าวหน้าของคุณก็ได้นะคะ เหมือนคุณจะเหมือนคิดได้คิดออกก็ได้นะคะว่าสิ่งไหนที่มันไม่ดีคุณก็ตัดมันออกไปนะรวมถึงคนที่ไม่ดีด้วยนะคะนะที่สามารถจะ เก็บรักษาคนที่ดีเอาไว้ แล้วก็พยายามทำสิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณเอง แล้วก็สิ่งดีๆให้กับคนที่ดีกับคุณด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพนะอาจจะต้องระวังพวกโรคเก่าๆที่เคยเป็นที่อาจจะเคยหายไปแล้ว อาจจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราใช้ชีวิตประมาทนะคะ ไม่ดูแลตัวเองเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันก็อาจจะกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ก็ขอให้ใส่ใจนะเรื่องของสุขภาพร่างกายให้มากขึ้นนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ